ลืมท่าหมดแล้วค่ะ เต้น Baby Shark แทนได้ไหมคะ
อ่ะเต้นเลยครับผม
พร้อมสอบ TCAS หกสาม กว่าใคร กับคอร์สพิชิต TCAS จากเด็กดี สรุปเนื้อหาครบพร้อมตะลุยโจทย์ ติวออนไลน์ได้แล้ววันนี้
ซิง
ตึงตึ๊ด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 เย้เย้
อืมคุณกิ้งดูพร้อมมากนะฮะวันนี้
เย้เย้สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรฮะ
วัน
ดีเดย์
วันที่สิบสองดีเดย์ค่ะ
ไอ้นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวแถวย่านไหนฮะ
รถ
มหาลัยของน้องคนนี้ค่ะ
อ๋อซื้อชุดนิสิตยัง
มินยัง
แต่หนูซื้อแล้ว
วันนี้คือเรา on air สดๆพิเศษก็คือเป็นวันอังคาร
ใช่ค่ะ
ที่คือปกติจะได้ดูกันทุกวันศุกร์แล้ววันนี้ที่น่าติดตามก็คือทุกคนต้องมาลุ้นกันครับเพราะว่า กัปตันทั้งสองคนและอีกสองคน จะมาแก้บนที่สยาม เนื่องจากเนื่องจากยังไงฮะท้าความให้ฟังหน่อย
เนี่ย เนื่องจากว่าปากมันไปไวกว่าทุกอย่างก็ย้อนกลับไปตรง อี พี ที่ถ่ายบ้านกันใช่ปะล่ะว่าแบบถ้าติดจะทำอะไรแล้วหนูก็คือพังปากไปว่าถ้าหนูติดอะคณะภารกิจใช่ปะหนูจะไปเต้นโคฟกลางสยามกับปรับปื้ม
อืม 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 อืม
แล้วทีเนี้ยอะ
มินน่ะ
มิ้นต่อ็
ก พี่ตากล้องก็ถามว่าเออมินจะบนอะไรใช่ปะ
อืม
มินก็ถามว่าเออแล้วกุ้งกิ้งอะบนอะไรแล้วพี่เขาก็บอกว่ากุ้งกิ้งอะบนเต้นถ้าติดอะเต้นกลางสยามกับปะปื้มมินก็เลยบอกว่า
อืม อืม อืม
อ่ะงั้นถ้ามินติดอะมินเต้นกลางสยามกับกุ้งกิ้งละกันอะไรอย่างงี้
อืม
หนูก็เลยกลับเป็นผู้รับเคราะห์ด้วย
ก็เลยกลายเป็นทุกคนต้องมา
ผู้รับใช่
แก้บนนะฮะเพราะว่ามินก็ติดคณะภารกิจของตัวเอง
ใช่ แล้วมันก็เป็นผลพวงมาจากที่เคยพูดไว้มันก็เลยพ่วงกันมาเรื่อย
มินขอโทษ คือมินพูดไม่คิดไง
อืม เทปนี้ต้องตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเนี่ย
พูดไม่คิด
ๆพูดไม่คิด
พูดไม่คิดชีวิตมีภัย
ใช่
ทุกคนที่ไปถ่ายเปิดบ้านมาพี่ก็จะมีให้บนกันด้วยว่าถ้าเราติดคณะอักษร
อือฮึ
เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรจะทำอะไร
ถ้าติดอักษรจะไปเต้น cover กลางลานสยามให้ทุกคนเอง
โอ้โห นี่ใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าป่าปื้มติดด้วยก็จะลากป่าปื้มไปด้วยกัน
ยังไงนี่นี่รับป่ะ
อืมต้องรับใช่ไหมคะ
ไม่แล้วแต่เรา
ไปกับกุ้งกิ้งก็ได้ค่ะจะได้มีเพื่อน
อ่าแต่ต้องไปเต้นกลางสยามนะอันนี้คือพี่ไม่ได้บังคับนะ
เอาในมุมหลืบๆแล้วกันนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คือเรามีให้กัปตันบนนะฮะถ้าเกิดว่าติดคณะภารกิจของตัวเองจะทำอะไร
คนอื่นเขาทำอะไรกันบ้างอะพี่
น้ำนี่คือให้เพื่อนมาเม้นว่าจะให้ทำอะไรกุ้งกิ้งนี่คือเขาจะไปเต้นโชว์กลางสยามเลยนะถ้าเขาติด
ไปเต้นข้างกุ้งกิ้งได้ไหมอะคะไปเต้นข้างกุ้งกิ้งข้างกุ้งกิ้ง
คณะภารกิจของเขา คณะภารกิจของเขาภารกิจของเขา
ตึงตึ๊ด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 
พูดไม่คิด พูดไม่คิด
เพื่อนไง
อ่ะใครใครเคยบนอะไรยังไงที่แล้วติดนี่คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวกัปตันนั่งดูกับเราอยู่ในสตูตอนนี้ก็ให้กัปตันพิมพ์ตอบเลยแต่พี่ว่ามันก็คุ้มนะเป็นพี่นะถ้าเกิดว่าติด
คอมเมนต์อยากรู้ว่า เขาแบบ ไหม
คณะที่พี่อยากได้นะ
ได้ปะ
พี่ไม่ใช่หนูไง
เอ้ยจริงๆพี่ว่าเด็กหกสามปีหน้าทุกคนก็พร้อมจะแลกเหมือนกัน
เฮ้ยหนูรอดู ใครอยากติดจุฬาก็ลองบนอะไรเกี่ยวกับสยามดู
พูดไม่คิด
หรือว่า
วันนี้วันที่
สิบเอ็ด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอืม
มี สำนักงานเด็กดี
อืม
ที่ที่ทุกคนคุ้นเคย
เคย
แล้ววันนี้คือเขานัดมาให้ทำอะไรครับที่นี่
มาซ้อม
ให้มาแบบ practice ก่อน
อืม
เพราะแบบเดี๋ยวไปด้นสดกลางงานน่าจะขายขี้หน้ากว่านี้
อืมโอเค ในขณะที่คนกำลังดูเราอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่สิบแปดตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะตอนนี้คือเรากำลังดูตัวเองอยู่นะ
กัน ใช่เรากำลังดูตัวเองอยู่สวัสดีค่ะตัวเองคนนั้นสวยอะ
อุ้ยคนนั้นใครอะสวยจัง
สวัสดีน้ำกับป้าปื้มด้วย
น้ำกับปลาปื้ม
น้ำแบบปื้มสวัสดีจ้า
น้ำเองค่ะ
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 อ่ะโอเค เดี๋ยวพอหลังจากเพย์เทปนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะให้คนดูแบบเม้นเข้ามาเลยถามกัปตันว่าแบบอยากคุยอะไรกับกัปตันก็คือเออดังนั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวจะไปซ้อมเต้นใช่ไหม
ว่า อ๋ออยากดูอะไร
โอ้ยมินเครียดมากเลยมินยังไม่
ใช่
ไปเตรียมตัวก่อนป่ะ
กล้า
รอติดตามค่ะ
ลุย
กู
เราตัดภาพที่สตูดิโอของ ออฟฟิศเด็กดีครับ
ป้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
พี่แพรวเป็นไงบ้างพี่แพรว
โอ้ยน้องเต้นดีกว่าแพลวอีก จริงๆ
อ่านี้พี่แพรว จากนูเกิลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นเป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นน้องๆเต้น
น้องเต้นดีน้องเต้นดี
อ่าพี่แพรวมีอะไรแนะนำไหมฮะ
โห คือพี่แพลวจะแนะนำยังไงดีพี่แพลวอ่ะไม่ใช่คนเต้นได้
อืม
แต่ว่าด้วยแบบหน้าที่การงานก็ต้องเต้นนึกออกใช่ปะเวลาที่เต้นไม่ได้อ่ะพี่แพลวจะพยายามส่องกระจก
อืม อืม
แล้วก็เต้นไปเป็น
อืม
pose pose อ่ะ เหมือนสมมติแบบ
อืม
สต็อก
เอออย่างเงี้ยเราก็เทียบว่าแบบ
ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
มีแววไหมพี่แววพรุ่งนี้
อุ้ยได้
คือน้องสองคนนี้ต้องไปทำภารกิจที่สยามเนี่ยต้องไปเต้นกลางสยามพี่แพรวคิดว่าไง
อ๋อ เฮ้ยได้ดีจริงๆน้องเขามีการแปรขบวนด้วยนะ
เออ อืม
เขาเรียกว่าอะไรแปรแถว
แปลแถวแปลแถว
เอาวันนี้เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่แพรวดูน้องๆซ้อมเต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นกันต่อว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคโอเคโอเค
สู้ๆ
เสียงปรบมือคือกำลังใจ
เหงื่อแอบเลย
ตึงตึ๊ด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 พูดไม่คิด
ตอนนี้มินยังเต้นไม่ได้เลยทุกคนทุกคนห้ามหัวเราะมินนะถ้ามินเต้นผิดอะกุ้งกิ้งอะโอเคคือกุ้งกิ้งเขาเหมือนกับมีพื้นฐานอะไรแบบพอได้ไว้ได้อยู่แล้ว
คือหนูอะเคยแกะอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วหนูแบบเต้นครบอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพอแกะไอ้พวกนี้เสร็จหมดแล้วแต่เนี่ย
อืม มีนะ
เนี่ย
คือมินอะเมื่อวานวันแรกเลยที่เต้น
เมื่อวานมินอะคือ
Kill This Love
เต้นเพลงอื่นก็เคยโคเวอร์
เพลงอื่นนะเคย
โอ้ยแสดงว่ามีพื้นฐานอยู่แต่วันนี้เราก็จะมีอีกสองกัปตันมาซึ่งป้าปื้มก็เป็นสาย cover อยู่
ใช่แต่ว่าปรับปื้มไม่รู้
ปะปื้มแล้ว
ป้าปื้มไม่รู้อันนี้คือเราก็เซอร์ไพรส์ป้าปื้มด้วยใช่
ว่าตัวเองจะต้อง
เออ
ไหม
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะปรับปื้มไม่รู้ตัวเองจะต้องเต้น
เซอร์ไพรส์ปะปื้ม
หลายๆคนก็อาจจะรอลุ้นว่าวันนี้พี่จะออกมาเปิดตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องต้องรอกัน
ตากล้องอยากเห็นตากล้อง
ตากล้องตากล้อง
อยากอยากเห็นต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
exclusive กว่าคะแนนกัปตันก็อยากเห็นตากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
วิวนี้ต้องเยอะแล้วแหละถ้าอยากเห็นนะ
เนี่ยแหละค่ะ
เออต้องต้องต้องดูเยอะนะฮะเพราะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะออกมาเปิดตัวตอนช่วงท้ายๆ
อี พีนี้ต้องเยอะแล้ว วิวเยอะๆ เอ้ยถ้าอยากเห็นหน้าตากล้องหลังไมค์มาค่ะ
โอ้เดี๋ยว ใครอยากเห็นหน้าตากล้องวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะ
ห้ามเปลี่ยนช่องนะคะ อาจจะได้เห็นวันนี้
อ่ะเดี๋ยวโฆษณาหน่อย
ก็กลางเดือนกรกฎาหน้าน้องก็คือจะเปิดรับ ซีซั่นที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อืม อืม
เดือนหน้ารับสมัครนะคะใครสนใจก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดในเพจแล้วก็ในเว็บไซต์ได้เลย
อืม อืม
ใช่คือการเป็นกัปตันนะมันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะเอาจริงๆมันก็มีแรงกดดันที่มันได้รับจากการเป็นกัปตันแต่มันไม่ใช่การแรงกดดันที่มันไม่ดีมันเป็นแรงกดดันที่ดีที่แบบทำให้เรามีแรงฮึบต่อถ้าเราท้อก็จะมีคนมาให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
มีพี่ๆให้ปรึกษาตลอดเลยพี่เขาช่วยเราตลอดเวลาเลยคือขอบคุณพี่ๆ
ใช่
Dek-D มากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเราได้ประสบการณ์ได้รู้จักคนใหม่ๆอย่างมิ้นอย่างเงี้ยคือมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นอีกมากๆๆจากการเป็นกัปตันใช่ไหมมิ้นก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีก็อยากให้ทุกคนนะคะมาสมัครกันด้วย
อืม
ใช่
อ่ะกุ้งกิ้งได้อะไรบ้างเอาส่วนตัวเลย
คือหนูรู้สึกว่าหลัง
ได้ตังค์
เออใช่
<laughs> ได้เงินเดือน
ไม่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 เอาไม่เอาไม่พูดถึงผลประโยชน์อันนั้น
อ่า ผลพลอยได้ใช่ไหม
ผลพลอยได้จากการเป็นกัปตันแต่จริงๆคือหนูได้อะไรจากรายการเยอะมากๆแล้วรู้สึกแบบตัวเองอะโตขึ้นมากๆเหมือนจริงๆก่อนที่มาสมัครรายการเนี้ยหนูก็ไม่ใช่คนที่แบบเป็นเด็กที่แบบอ่านหนังสือตลอดเวลาหรือแบบเตรียมตัวสอบมากมายก่ายกองแต่ว่าเหมือนพอเข้ารายการนี้มาแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองอะได้รับแรงกดดันจากรอบข้างที่แบบคนเขาจับตามองเราอยู่ใช่ป่ะเพราะว่า
อืม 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 อืม
คณะหนูก็เป็นคณะที่เด็กหลายๆคนสนใจแล้วก็ด้วยความที่หนูเป็นติ่งแล้วก็เด็กติ่งก็อยากจะเข้าอักษรที่เป็นเกาหลีเหมือนกัน
อืม อืม
หนูก็เลยแบบรู้สึกว่าหนูก็ควรเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแล้วก็แบบเป็นตัวอย่างที่ดีมันเลยทำให้แบบหนูมีแรงฮึดสู้ในการอ่านหนังสือแล้วก็แบบพยายามอย่างมากที่จะติดแบบคณะภารกิจที่หนูจะต้องทำให้ได้พวกพี่ๆ
อืม อืม
Dek-D ทีมงานทั้งหลายทั้งแบบทีมที่เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็พี่ๆทีมงานที่คอยดูแลพวกหนูก็แบบดูแลดีมากแล้วก็แบบตอนช่วงที่ปรึกษาคะแนนจัดอันดับกันก็รู้สึกว่าแบบเป็นประโยชน์มากๆมันคือแบบประโยชน์มากๆจริงๆตอนช่วงนั้นแบบ
อืม
เหมือนหนูทางตันมากๆแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะเรียงระดับอะไรยังไงดีก็ได้พวกพี่เขานี่แหละค่ะแบบมาช่วยจัดอะไรอย่างนี้ให้รู้สึกดีอะย้อนเวลากลับไปก็จะกลับมาสมัครอีกรอบเหมือนกันแบบจะไม่ทิ้งตรงนี้ไปเด็ดขาดอะไรอย่าง
อืม อืม โอ้โห ยาวมาก แล้วนั่นก็คือคุณประโยชน์ของการเป็นกัปตันนะครับ
ซึ้งใจ ใช่อยากให้ทุกคนมาสมัครกัน
จริงอันนี้อันนี้ชวนด้วยใจจริงเลย
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอย่าแบบโอ๊ยกลัวไม่ติดนู่นนี่นั่นสมัครมาก่อนทุกคนเขาไม่ได้
จริง
อืม
ดูแค่แบบว่าเราเกรดดีนู่นนี่นั่นอย่างเดียวอะไรอย่างงี้เขาดูองค์ประกอบรวมทุกอย่างไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
อุ๊ยเราได้เกรดน้อยกว่าคนอื่นแล้วเรากลัวแบบตัวเองสมัครเราไม่ได้อะไรเงี้ยอย่าไปกลัวลองมาสมัครก่อนความกล้าเท่านั้นที่จะชนะทุกอย่างค่ะ
อืม อืม
แค่กรอกไปสมัครแค่นี้จบเลย
ใช่คลิกเดียวค่ะเลือกรูปสวยๆแล้ว
<chuckles>
จริงทุกคนมินเป็นปมมากรูปสิบคนของมินคือมันห่วยมากทุกคน
<laughs> เลือกรูปสวยๆอ่ะทุกคน ทุกคน
ทุก
อืม
เลือกรูป
คนเลือกเลือกรูปสวยๆถ่ายใหม่ได้ถ่ายเลยทุก
อืม
ใช่เลือกรูปสวยๆ
คนจริงๆอันนี้คือคำเตือน
อืมเออแล้วได้อะไรบ้าง Dek-D แจกเด็กเด็กดีเขาแจกอะไรบ้างฮะ
โอ้ยก็ เด็ก
อ่าได้สมุดปากกา
ยัง
การสอนการได้
ดินสอเข็มกลัดได้สอบ
สอบฟรีสอบ pre-test ของ
ใช่สอบของพีเท
Dek-D แล้วก็สอบ
ส
o-net ของ Dek-D เป็น
อืม
pre-test ทุกอันเลย
ใช่พีเททุกอันแล้วก็มีพวกแบบ
อืม
คอร์สเรียนที่เป็นของเด็กดีสคูลอะค่ะที่เป็นเรียนออนไลน์พวกวิชาวิทย์คณิตอะไรอย่างนี้
คอร์สเรียน แล้วก็ได้กิจกรรมพิเศษมากมายของเด็กดี
อืม
ใช่
ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่โอเคฉะนั้นใครดูแล้วอยากเป็นกัปตันก็
จะมีของเข้ามา สมัครค่ะเด็กหกสามทุกคน
สมัครได้เลย ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้ววันนี้คือเรามีแผนจะดึงอีกสองคนมาเต้นยังไงบ้าง
เหมือนพอเราจะเริ่มเต้นแล้วใช่ป่ะเฮ้ยจะเถอะปื้มอ่ะดึงเข้าไปเลยแล้วก็ไปเต้นด้วยกันเลยนี่ก็คือการลากดึงนั่นเอง
อืม อืม เราเจอ กัปตันน้ำ อีกหนึ่งคนที่จะมาร่วมเต้นแก้บนกับเราวันนี้นะ
ไม่ใช่ เราขอให้กำลังใจแบบอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ
อืม ทุกคนช่วยกันร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนได้นะ
ถ้าอยากเห็นน้ำเต้นก็คอมเมนต์มาเลยนะคะเผื่อน้ำจะมาแจม
อ่ะใครอยากเห็นน้ำเต้นคอมเมนต์เข้ามาตอนนี้เลย
เอ๊ะ อะไรนะ
<laughs> อ้าวอีกคนมาแล้วกัปตันปะปื้ม
อ้าวอันนี้คือ
เปิดแล้วอยู่ดีก็ถ่ายเลย
นี่คือเราถ่ายแล้ว อีกคนที่จะมาร่วมเต้นกับเราในวันนี้นะเดี๋ยวดูชุดกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
เอ้ยนี่คือเทปเทปแรกที่แบบว่าอยู่ครบสี่คนเลยวะเนี่ยสองคนนี้ให้กำลังใจเพื่อนที่จะเต้นหน่อย
ครบสี่คน ก็รอดูนะ
เออ
สู้ๆคาดหวัง
<laughs> ปะปื้มกูรูในการเต้น cover มีอะไรแนะนำไหมฮะ
รอดู รอดูอย่างเดียว
ไม่มีอะไรแนะนำในการที่แบบ ออก step การเต้นต้องยังไงพื้นฐานต้องอะไรยังไง
ไม่มีค่ะ
ต้องมีไหม
สองคนน่าจะเต้นเก่งอยู่แล้ว
ลืมท่าหมดแล้วค่ะ เต้น Baby Shark แทนได้ไหมคะ
เออหรือเต้นบีซัก
Baby Shark
เอาน้ำอวยพรเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะเต้นละ
สู้ๆนะ เราคาดหวัง
มินที่แบบหน้าหน้าหน้าจ่อย
아마 널 생각하는 건가 봐. 멈춰서서
ตอนนี้มินยังเต้นไม่ได้เลยทุกคนทุกคนห้ามหัวเราะมินนะถ้ามินเต้นผิดอ่ะ
않고도 이젠 알 것 같아 네가 겪은 거.
พูดไม่คิดพูดไม่คิด
กลับมามินกลับมา
อ่ะเตรียม อ่ะเต้นเลยครับผม ปลาปื้มเป็นไงบ้างฮะโดนลากไปเต้นด้วยเมื่อกี้
ก็เต้นแบบงงๆ
ก็คือเขาเต้นดีกว่าคนที่แบบซ้อมมาเยอะมาก
เออเฮ้ยน้ำมีสปิริตเว้ย
ขอพอแล้วพอแล้ว
ไปไปพัดกัน
ก็ถ้าอยากติดจุฬาก็อย่าลืมบนเต้นกลางสยาม
พูดไม่คิดพูดไม่คิด
เย
เย้
้อันนี้ก็ทำการ
เรียกแบบไรเหตุผล
งง
แก้บนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นไงบ้างเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนอะ
หนูเพิ่งซึ่งไม่เกี่ยวแต่ก็มาทำเป็นเพื่อนๆก็ดีค่ะ
กิ้ง อายไหมอายไหมอายไหม
มันก็อายแหละใครจะไม่อายอ่ะไปตั้งอยู่ตรงป้ายรถเมล์สยามอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบอย่างน้อยก็มีเพื่อนเต้นเป็นเพื่อนนะ
อ่า อ่า ชื่นชื่นชมสองคนนี้ด้วยมีสปิริต
ใช
เราคือ
่
มีปะปะปื้มแบบอ่ะปะปื้มไงบ้างโดนดึงไปเต้น
งงมาก งง
<laughs>
แล้วก็เต้นออกมาแบบงงๆ
อ่า อ่ะน้ำด้วยน้ำมีไปแจมท่อนหนึ่งด้วย
ก็เป็นสายพัฒนาการมีของก็โชว์หน่อย
เออ นี่คนนี้เป็นไงบ้าง
ถามเหรอ
หลังที่แบบทำการแก้บนไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นไหมฮะ
ก็สบายใจ
อืม
ใช่ใช่แต่พอคลิปออกก็ไม่รู้ว่าจะสบายใจต่อได้หรือเปล่า
วันนี้ก็ถือว่ามาทำ ภารกิจเรียบร้อยแล้วแก้บนกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแบบมาเต้นเป็นเพื่อนด้วยโอเคแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บาย